เห็นไหม สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่
ใจนี่
หนู
หนู เห็นชันไหม จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน มาจุ๊บก่อน มาจุ๊บก่อนเหรอ ก่อน ตรงนี้ด้วย แบบเลมอนนะผม
Come on.
ค่ะ จุ๊บก่อน นี่ สีดำนะครับ ไม่มีน้ำตาล บอนด้วยอ่ะ อร่อย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eater Chai นะครับผม วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมผมจะมา ทำคอนเทนต์รีวิวกินน้ำโค้กนะครับผมไม่ใช่น้ำโค้กธรรมดาแน่นอนครับผมเป็นน้ำโค้ก เป็นน้ำโค้ก อะไรวะ เป็นน้ำโค้กที่ออกมาใหม่นะครับผมท่านผู้ชม เป็นน้ำโค้กที่เป็นรสชาติใหม่นะที่แบบ มีทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็มีมะนาวนะครับแล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วผมซื้อมากี่ขวดนะครับผม นี่นะครับผมท่านผู้ชม เยอะมากครับผม บอกไว้ก่อนเลยนะผมนี่เขาไม่ได้สปอนมานะฮะผมอยากกินเองนะฮะ <laughs> วันนี้เป็นวันพักผ่อนผมด้วยนะครับผมเป็นวันพักผ่อนผมด้วย เห็นไหม สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่
ใจนี่
หนู
หนู เห็นชันไหม มานี่มานี่มานี่ โอเคครับผมท่านผู้ชมผมก็จัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงฮะ สวยไหมครับ สวยมากครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิม จ๋า อย่าเหยียบสายอย่าเหยียบสายเหยียบสาย อันฉันนั่งอยู่เฉยๆนะ ถ่ายรูป จุ๊บก่อนจุ๊บหน่อย โอ้ล้มล้ม จุ๊บด้วย ให้ใช้จุ๊บด้วยให้ใช้จุ๊บด้วย ให้เอาใช้จุ๊บจุ๊บจุ๊บชันหน่อย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนมาจุ๊บก่อนมาจุ๊บก่อนเหรอ เพื่อน
จุ่ม
ทางนี้ได้
จับเบิด
<laughs>
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
มาครับผมเรามากิน กระป๋องแรกก่อนนะผมเป็นเป๊ปซี่แม็กนะครับผมนี่นะครับเป็นเป๊ปซี่แม็กเป็นรส ดั้งเดิมนะครับผมท่านผู้ชม อาจารย์กินไหม กินเป็นไหม แอะ
เอ็ม
เหม็น
ตุย
กินไม่เป็นเหรอ โอ้
จิม
ดมดมดมดูไหมดมดู
หอม
หอมไหม <laughs> หอม
เฮ้ย ปัดเกียดนั่นเกียดนี่โยนลง ตัวแดง
อร่อย
อร่อย <laughs> ชิมไหม
เจม ใจ ใจหลา อร่อย
อร่อย
ตอนนี้จะ ตาใจ
หมดแล้วนะครับ
นี่
นี่เอานี่เหรอ
ใช่
ใช่
ชิม
ชิม เป๊ปซี่แม็กนะผมไม่มีน้ำตาลนะฮะก็รสชาติก็ ปกติฮะ อร่อย อธิบายไม่ถูกนะครับผมก็เป็นรสชาติเป๊ปซี่ปกติ
เนี่ย
อะไร
เนี่ย
อะไรนะ
ต้ม
อิ่มแล้ว
นี่
จ้ะอิ่มแล้ว
นี่
อิ่มแล้ว อีกพุงมีพุงด้วยอีกพุงด้วย <laughs> มาครับผมรสต่อไปเลยเป็นเป๊ปซี่แม็กซ์กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับผมนี่นะฮะ
นี่
อันนี้มีน้ำตาลไหม <laughs> ไม่มีน้ำตาลนะครับผมไม่มีน้ำตาลนะครับไม่มีน้ำตาลนะครับผม ลองชิมเลยครับ ดมดูดมดู
หอมต้น
หอมมาลูก
หอม
อร่อยเป็นตาอร่อยบ่
ครับผม
หอมไข่หยัง มีเร็ว บอกให้แม่เอาฟังเร็ว
อร่อย ถามยาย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 ให้กินไหมถามยายดู
ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน
ฉันกินไม่ได้เห็นไหมน่ะ
เหม็นเหม็นมันเป็นเหล้ามันเหม็นเหม็น
มันเหม็นมันเหม็น
ไม่เอาไม่เอา มา
เมากินแล้วเมา
ไม่เอาไม่เอา เอาเยอะเอานี้มา
มันเหม็นมันเหม็นกินไม่ได้
กินนั่นนั่นน้ำมูไปเองนั่น
เห็นไหม ไปกินข้าวไปกินส้มตำไปกินส้มตำไปกินส้มตำกับแม่ครับไปกินส้มตำครับระวังระวัง อร่อยมากครับผมรสสตรอเบอรี่นะฮะใครที่เคยกินนะครับผม อร่อยจริงครับผมสตรอเบอรี่นะครับ โอ้
ตำตำสิ่ง
โดนใจเลย
เอาตำตำสิ่งหนึ่ง เดี๋ยวก่อน
นี่ถ้วยอยู่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ก่อน
นู่อยู่กับยายนี่ มาเอาตอนก่อนมา
หมดแล้วนะครับ ดีครับผม สุดยอดสตรอเบอรี่ มาครับต่อไป เป๊ปซี่กิน ไลนะครับผมกินไล เป็นเหมือนแบบ เลมอนนะครับเป็นมะนาวนะครับ อะไร กินข้าวยัง ไปกินข้าวมายัง
มากินตำตำเร็วๆจะไปกวนใจ
ไปกินส้มตำไปไปกินส้มตำไป ครับผม
เหล้า กินอะไรลูก ว่าอาจารย์กินอะไร โอ้ย
รสชาติเหมือนเลมอนเลยนะครับ โอเคเลยนะ น้ำโค้กแบบ แบบเป็นเป๊ปซี่แบบเลมอนนะครับผม
Come on.
ฮะ ทุกคน นี่
เวลาในเอฟเมาในเอฟเรามาแล้วลูก นะ ที่อาจารย์ตื่น โอ้เอฟไปเรียกเอฟก่อนไป
หมดแล้วครับ
เอฟก่อน
อร่อยครับผม รสเลมอนนะฮะ คล้ายๆรสเลมอน ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนรสเลมอนนะครับ มา ต่อไป เป็นนี้เลยครับผม เป๊ปซี่ เป็นเป๊ปซี่ปกตินะเป็นปกตินะครับผมอันนี้เป็นเป๊ปซี่ดำใช่ไหมเป๊ปซี่ดำนะครับ ไม่มีน้ำตาล บอนด้วยอ่ะ
เรียกกันย่อม
อร่อย
อร่อยไหม ถามใจดิอร่อยไหม
อร่อยไหมอาอาใจก่อน
อร่อยไหม
ก็สอนไหมทำ ใจกินแสบเนาะ
อ๋อไอตัวนี้เป็น ไม่มีน้ำตาลนะครับ แต่ส่วนนี้มีน้ำตาล26กรัมนะครับผม น้ำตาล26กรัมนะฮะ
เว้ยเว้ยเว้ยเบิ้งแมวให้คุณตั้งเจเด้อตึงอยู่ปุ่นอย่าไป
มาดูชัยทำอะไรเนี่ย ร้านเลย
มาเลยแม่
มาดูชัยทำอะไรแล้ว มาดูชัยเร็วมาดูชัยเร็ว อย่าไปใกล้รถนะ มาเลย
หมดแล้วครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมผมก็ กินหมดทุกคุบรสแล้วนะฮะผม ไอที่ผมชอบที่สุดเลยก็จะเป็น เป๊ปซี่แม็กนะครับผมกลิ่นรสสตรอเบอรี่นะครับผม ชอบที่สุดเลยคืออร่อยอร่อยมากกลิ่นสตรอเบอรี่นะฮะ เป๊ปซี่เลมอนเนี่ยไม่ใช่เลมอนเลยเป๊ปซี่กลิ่น light นะผมกลิ่น light นะฮะ ก็อร่อยเหมือนกันครับเหมือนเลมอนเลยนะผม ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นเป๊ปซี่แม็กไม่มีน้ำตาลนะก็ปกติผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มานานแล้วใช่ไหมมานานแล้วประมาณนั้นครับผม ก็ปกติครับผม ส่วนตัวคือชอบตัวนี้นะฮะอร่อยกินสตรอเบอรี่นะครับผม <laughs> ส่วนใครที่เคยกินแล้วหรือว่าชอบกลิ่นไหนชอบรสไหนก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปผมด้วยนะครับผมบอกกันด้วยนะครับผมถ้าผมกินหมดนี้ก็คือแบบ มันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมล่ะเพราะว่ากินน้ำโค้กเยอะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมไปกินอะไรต่อก็ฝากติดตามผมด้วยนะอะไร
เหยา
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเหรอ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บก่อน เอาจุ๊บด้วย เอาจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
เกม
<laughs> บ๊ายบายครับผม <laughs>